จะบรรยายอะไรดีเพราะว่ามันมันสวย ทำไมมันเหนื่อย ทำไมมันเหนื่อยกว่าเมื่อวาน ไม่แน่ใจเสียงเข้าไปในกล้องหรือเปล่า
ใครไม่โก
จิวใจโกเออเล่นมุก
จิ๋วใจ โก ค่ะ
<laughs> พร้อม let's go เอาละค่ะคุณผู้ชม คนประมาณหมื่นแสนล้านอยู่ที่ประเทศตรงนี้ <laughs> คนประมาณแสนล้านคนอยู่ที่ตรงนี้นะทุกคน เรากำลังจะเดินไป เรากำลังจะเป็นคนที่ แสนล้านหนึ่งพอดีที่เข้าไปด้วยนะ ก็ เดี๋ยว เราเข้าไปก็ซื้อ ticket แล้วใช่ไหม เราก็จะใช้พาสปอร์ตเนี่ยในการสแกนตรงประตูเข้าไปเนาะแล้วก็ ถ้าเข้าไปเรียบร้อยแล้วมีจุดเช็คอินอะไรน่าสนใจก็จะถ่ายมาให้ดู ถ้าไม่หนาวจนเกินไปก็จะพยายามถ่ายมา เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำนะคะ เพราะว่ามันวุ่นวายมากตอนนี้ ขณะนี้สถานการณ์ช่างฉุกละหุกยิ่งนัก พอดีว่าเรา เลือกจองรถเป็นแบบเหมาไปนะคะ เพราะว่า เอ่อ ผู้คนเยอะมากประมาณไม่หนึ่ง ก็เลยว่า เออ ถ้ารอรถเป็นแบบเที่ยวปกติเนี่ยเป็นบัสเขียว ขอดูก่อนนะ รถบัสเขียว รถบัสเขียว รถบัสเขียวแบบเนี้ย มันจะทำให้เราจะต้องเสียเวลาในการรอคิวขึ้นรถ หรือถ้ารถมันเต็มก็จะต้องรอขบวนถัด รอคันถัดไปอะไรอย่างนี้ ก็เลยอ่าโอเคเลือกจองบัตรกัน ซึ่งณขณะนี้ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น และสภาพของ ชาวแก๊งก็เป็นดังนี้ และแล้วเราก็มา checkpoint แรกกันนะจ๊ะ นั่นก็คือ อ่ะ ชื่อเนี้ย อันนี้ เนาะ ก็เดี๋ยวไปดู ว่าภาพที่เราเห็นข้างหน้านั้นเป็นแบบไหนบ้างนะ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูกันนะจ๊ะ มันแบบ <laughs> มันก็ดูเป็นม่านน้ำดีอะทุกคน จริงเป็นอย่างเงี้ยทั้งเส้นเลยอ่ะที่เรานั่งรถมา มันขาวมาก อ่ะ อันเนี้ยเนี่ยนะเป็นแบบนี้ข้างหลัง สวยมาก เดี๋ยวคงจะอินเสิร์ตไว้แบบตลอดทางที่เรามาเนาะว่ามัน มันเป็นประมาณใด อืม จริง สวยจริง สวยจริงอยากมาซ้ำ ตอนนี้เรามา checkpoint ต่อไป checkpoint ที่สอง คือทะเลสาบดอกไม้ห้าสีนะ ตอนนี้ ต้องบอกว่าทะเลสาบ ที่นี่เนี่ยมีคำว่าห้าสีสองอันก็คือทะเลสาบดอกไม้ห้าสีกับทะเลสาบห้าสีเนาะซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกว่า สวยงาม ก็ตอนนี้ลงมา จุดข้างล่างเนาะมันก็จะแบบเลียบน้ำเลียบ lake อะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคนแต่คนเยอะจริงข้างล่างตรงเนี้ยเห็นเปล่าเอออะประมาณนี้พอมันจะได้ไม่ติดเอ่อหน้าใครเลย ก็ ทุกอย่างขาวโพลน แล้วก็อะถ้าเป็นอย่างงี้หน้าเราจะสวย หน้าเราไม่สวยหรอกหน้าเราจะใสเออ ก็บรรยายบรรยากาศรอบๆคือ ตัดคำว่าใบไม้เปลี่ยนสีออกไป ใบไม้ร่วงก็หมดไปตามกาลเวลา แล้วก็ตอนนี้ก็มีแต่หิมะ เออ ประมาณนั้น เนาะอะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปรวมก่อนนะ โอเค ให้ภาพเล่าเรื่องจ้า ตอนนี้เรากำลัง เดินชม ไปเรื่อยๆคือตอนเนี้ยเรามาอ่าจะข้าม lake สะพานข้าม lake นิดหนึ่งโอเค เดี๋ยวเรารีบนิดหน่อยเนาะตอนนี้ให้ทุกคนมองฟ้าไปก่อน เพราะว่าผู้คนเยอะมากตอนนี้ ในขณะที่เราเดินเนาะหิมะก็จะ ร่วงลงมาเพราะว่าแบบเหมือนแบบลมพัดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่หิมะตกนะ <chuckles> หิมะร่วงจากร่วงจากกิ่งไม้ เออ อืม ก็อันนี้ก็จะเป็นอีก ฟากหนึ่งเนาะ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะมันสามารถเดิน ได้รอบรอบ lake เลย แต่อันเนี้ยเราแบบด้วยเวลา จำกัดคนเยอะ ก็ อยากไปแบบเช็กหลายๆ point อะ ก็ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็คือสวยแล้วเพียงพอแล้วเพราะว่าบางที มันมันขาวอะ <chuckles> แล้วเราก็มาอยู่ที่ checkpoint ที่สามคือ Panda Lake นะ ก็
เลขแบบใด
Lake แบบ lake อะไร lake แบบมัน lake อะหรือว่าไง
มันเลย ที่นี่น้ำจะไม่เขียวเท่ากับเมื่อกี้เนาะ เขาบอกว่าน้ำจะออกขุ่นๆนิดนึง
ขุ่นๆอ่ะ
ขุ่นเหมือนแบบขุ่นเกลือเนี่ย
แต่คือ แต่คือ ต้นมงต้นไม้ก็คือก็เป็นโทนเดียวกันหมดเลยตอนเนี้ย
ใช่ก็คือค่ะ
เราโกหกปะเนี่ยว่าเราเปลี่ยน checkpoint
เปลี่ยนเลย มันแพนด้ายังไงอันนี้ก็คือคิดไม่ออกจริงๆ
ไหนดูอะ ขอดูหน่อยเธอเห็นอะไรบ้างล่ะเธอคิดว่ายังไง
ขอเดินไปอีกสักนิดก่อนว่าเราจะเจออะไร
อ่ะเดินไปอีกสักนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูทะเลสาบ สักหน่อยสีของน้ำ
มาทางนี้
ก็ต้อง ก็ Jiuzhaigou มัน สายน้ำอะค่ะก็ต้องดูน้ำเยอะนิดนึงน้ำตกเอยอะไรเอยอ่ะไปดู ตอนนี้เรามาจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งแล้วนั่นก็คือทะเลสาบกระจกนะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย
กระจก ตอนนี้ยังไม่เป็นกระจก
มีลม
ลมลมค่อนข้างแรง
พอมีลมเนาะมันก็เลยแบบ พัดให้น้ำอ่ะมันเป็นคลื่น
ลม ถ้าลมแล้วเราจะยังไง
อืม ก็ไม่ได้สาระเลย
ลมเย็นๆเรามาเล่นชักว่าว
<laughs> ก็คือ พอมันมีคลื่นมันก็เลยมองไม่เห็นแปลว่าเออว่าแบบมันมีเงาสะท้อนอะไรเงี้ยบวกกับแสงแดดที่มันไม่ได้ส่องมา
ไม่เป็นไรเรา เราเก็บวิวจากมุมโน้น
อืม เนี่ยมันจะประมาณนี้นะเห็นไหมพอมันมีคลื่นที่น้ำมันก็จะไม่นิ่งมันก็จะมองไม่เห็นเงาสะท้อนที่อย่างอย่างแบบชัดเจนอะไรเงี้ยเออ ประมาณนี้
The clouds
ทะเลสาบกระจกเนาะ
blue sky the distant
คือจริงๆถ้าฟ้ามันเปิดใช่ไหมนะมันจะเห็นเงาสะท้อนแบบว่าเออ
and
น้ำนิ่งลม
ฟ้าเปิดน้ำนิ่ง
ลมไม่มีใช่
เออน้ำ น้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวอ่าแจวจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนและน้องน้องเดินหนีเลย
คนแจว
น้องบอกว่าอันนี้คือเพลงสั่นปีไหน อย่างเมื่อกี้ก็คือที่ได้อ่านข้อมูลมา ก็เป็นทะเลสาบเป็นจุดที่ใหญ่อันดับสามในอุทยานจิ่วจ้ายโกวนะ
ในจิ๋วใจโก
อืม ก็ นั่นแหละเราเราลงหลาย checkpoint อะมันก็จะต้องมีจุดที่แบบว้าวไม่ว้าวบ้าง หรืออาจจะแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะมาแล้วมันแบบ เป็นช่วงที่ว้าวพอดีของจุดนั้นๆก็ อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่แบบบางช่วง อืม ก็ไม่เป็นไร ที
อัดห่รือยัง
กดอัดแล้วโอเควิ่งอยู่วิ่งอยู่
อ่านแล้ว <laughs> เราอยู่ที่ checkpoint ที่
ที่สี่ของวันนี้
สี่
นั่นก็คือน้ำตก
ทานสวรรค์
เออ
น้ำตก
น้ำตกทาน
ธารไข่มุก
จ้า
แฮ่
อันนี้นะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเนาะตามเส้นทางเนี่ย ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งกิโล เออแล้วก็พอเดินไปตามเส้นทางเนี่ย
แปดร้อยเมตร
มันจะเป็นน้ำหน้าน้ำตก ให้เราได้เห็น มันก็จะเป็นแผงเหมือนตอนที่เราไปเมื่อเช้า checkpoint แรกนะ พูดเหมือนรู้เอาจริงเอาจริง
ไม่แล้วหน้าไม่ คุยกับใคร
<laughs> มันแบบหน้ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยแบบ
คุยอยู่กับคุณเยียว
กดถ่ายยังกดถ่ายแล้ว
ทำไมถึงเรียกว่าน้ำตกธารไข่มุก
เพราะว่ามันมีไข่มุก
ลองคาดเดาสิ เพราะว่ามีไข่มุก
อืม
เออ
พอเขาขุดเจอไข่มุก
อาจจะเป็นไปได้ ขุดเจอไข่มุกเลย
ไม่มันไม่ใช่ทะเล
ไม่น่าใช่
ไม่ทะเลสาบมันก็อาจจะมีหอยไข่มุกนะ
หอยไข่มุก
เอ
อ่ะก็อาจจะเป็นไปได้
อ
อาจจะเป็นไปได้แถวนี้อาจจะมีหอยไข่มุกเยอะ
แล้วเธอล่ะ แล้วเธอล่ะ
อาจจะมีหอยไข่มุกเยอะ
อ้าวคำตอบเดียวกันหมดเลย <laughs> ไม่มีใครฉีกเลยเหรอ
อ่ะแล้วมันจริงปะล่ะ หรือว่าหรือว่า
แต่น้องแต่น้องเดาว่า ที่ตั้งชื่อว่าน้ำตกธารไข่มุกเป็นเพราะว่าคนที่มาเจออะคนแรกอ่ะ
เออ
กินชานม
อ๋อ
อ๋อได้
ของของแกของแกนี่ห่างไกลสุดแล้ว เอาจริงๆ ตัดช้อยของแกออกไปได้เลย
เดี๋ยวเราไปฟังคำเฉลยจากน้อง ดูว่าใครจะถูก
น้องไกด์ของเราในวันนี้ว่าทำไมถึงเรียก
อ๋อ
<laughs>
มันอาจจะถึงว่าน้ำตกตรงเนี้ย
สรุปของอีออฟถูกอยู่คนเดียว
กลม
จะใส่หัวให้กับชาไข่มุกนางเลย
ตรงนี้มัน
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราลงมาเดินลงมาถึงจนเห็นธารน้ำตกเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือน้ำตก
ใช่ ซึ่งจริงมันกว้างมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะแพนให้ดูว่ามันกว้างแค่ไหน เพราะว่ากล้องที่เราปรับมาเป็นด้านหน้า มันไม่สามารถซูมเอาได้นะจ๊ะ เนาะก็จะเป็นประมาณนี้เห็นหนังหน้าเราบ้าง เห็นหนังหน้าพวกเราบ้าง จะได้รู้ว่าพวกเรามาเที่ยวจริง ไม่ได้เอารูปมาจากเน็ต
ใช่ เราถ่ายจริงๆอ่ะเดี๋ยวดู
ใช่เพราะว่าบางทีพูดแล้วก็ไม่ได้ถ่ายก็มี
แต่ได้ทำอ่ะ
อย่างเช่นซีนกิน
อันนี้ยัง
ไส้กรอก
อันนี้ยังไม่ได้อัดนี่
สิ่งกินไส้กรอกลืมถ่ายมึงลืมถ่ายอุตส่าห์ไปกินพริกหม่าล่ามาให้ดู
อัดแล้ว
ลิ้นชาไปแล้วก็คือไม่ได้ถ่าย
เออมาชนกัน
เออ อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าวิว
อ่ะ
จริงๆแล้วน้ำตกมันกว้างแค่ไหนเนาะ
ไปค่ะ
กับก็
ก่อน อ่ะ อ่ะทุกคนเรามาฟังคำตอบที่แท้ทรูนะคะ
ว่าทำไมถึงเรียกว่าน้ำตกธารไข่มุก
แถวปากูใช่ไหม
ใช่
ใช่
เพราะว่าข้างบนอ่ะ ตรงที่เราเดินมาตรงนั้นอ่ะ
อุ้ยสวยสวย
มันจะเป็นหิน
อ่ะ
อืมการเปิด
หินอะไรนะ หินที่เป็นกลมๆหน่อยอ่ะเขาบอกว่า
อันนี้รูปนี้ไม่ได้
อ่าลักษณะใช่ไหม
เวลาที่มันใช่ใช่ใช่เวลาที่มันสะท้อนแสงอะถ้ามีแสงแดดนะ
ลองทำดู อ่า
มันจะแบบ
มีความ
วาว
สี
ว
วิบวับ
ขาว
าว
ใช่เหมือนไข่มุกใช่เพราะ
วาว มันใครอ๋
อ๋
ว่ามันเป็นแบบกลมๆใช่ครับ
อ แล้วสิ่ง
อโอเค
ไม่รูปแล้วไม่ผ่าน
แล้วสิ่งที่พวกเราทายไป
ไม่แต่ว่า
ตรงไหม
นั้น
น้องน้องว่าน้องไทยใกล้สุด
ยังไง
เพราะว่าคนที่มาเจอคนแรกชอบถือชานม
ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุก
ถ้ากินทัน
ฮะ
อันนี้ได้อันนี้ได้
ชานมไข่มุกสีดำ
ไกลมาก
<laughs> คนละไข่มุกเหรอ เอาโอ้ไม่น่าเลย ขอบคุณสำหรับความรู้ค่ะ โอเค และ หลังจากที่เราไปทานมื้อเที่ยงนั้น เราก็มาที่อีก checkpoint หนึ่ง เฮ้ย เออนั่นก็คือทะเลสาบยาวนะ เข้าใจว่าชื่ออิงน่าจะเป็น Long Lake นั่นแหละตรงๆตัว เดี๋ยวเรา ขอ แทรกตัวเข้าไปดูวิวก่อนเนาะ ว่า สวยประมาณ ใด นี่ตอนนี้เป็นเดินสำรวจเส้นทางมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะลงมาใกล้กับ กำลังกำลังจะลงมาใกล้กับเออทะเลสาบมากขึ้นนะกำลังใกล้น้ำนั่นแหละอีก นี่จะบอกว่าตลอดทางเนาะก็จะมีผู้คนนักท่องเที่ยวเนี่ย แต่งตัวเป็นชุดชาวทิเบตนะ คือเสื้อผ้าชาวทิเบตก็จะแบบ ไม่แน่ใจทำจากขนสัตว์ไหมอะแต่ว่ามันก็กันหนาวได้แหละ สวยงามมาก แต่งตัวแต่งหน้าทำผมนี่ครบสูตร นี่ด้านหลังเราเป็นแบบนี้นะ เห็นวิวก็อาจจะเห็นหน้าเราไม่ได้ละ เพราะว่ามันจะย้อนแสงหรือเปล่า อืมนี่คือทางที่เราลงมา
เมื่อกี้ฉันถ่ายรูปให้พี่ไก่
ถ่ายรูปให้พี่ไก่
เป็น feel แบบ concept ที่ว่าเป็น feel แบบเหงาเหงา
เหงาเหงา
แต่เหงาใดไม่เท่าเห็นเขาอยู่ด้วยกัน เฮ้ย มันได้นะ
เฮ้ย เฮ้ย ยังไง อ๋อ
อีนั้นออกซิเจนพอไหม
พี่ไก่ และแล้วเราก็มาถึงอีกหนึ่ง checkpoint เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์เหรอ
ไฮไลท์
ไฮไลท์
ก็คือ
เส้นผมก็ทำไฮไลท์
แต่น่าจะเลยเพราะว่าเดิน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน
เดินไปถ่ายรูปไปอีกแต่ช้าอีกอะไรเงี้ย
เราอยู่ที่ทะเลสาบ
ไปสามห้า
สี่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 
แล้วทะเลสาบอะไร
อ๋อ
ก็ห้าสี่ปะล่ะห้าสี่ปะล่ะเออ
สีอ่ะ อ๋อ
เออ เอาดิ
จริงด้วย ไม่นับนี่ใช้นิ้วนับเลย
ปวดหัว อีกคนหนึ่งก็ จุดไฮไลท์ เส้นผมก็ทำให้ละ คืองงมาก อะไรคือสาระของคลิปนี้วะ โอ้ย มันสวยอ่ะ คลิปนี้ขอวาวได้ปะ ไม่ขอเล่นละ คลิปตลกอ่ะให้มันอยู่ที่ห่วงหลง
ขอว้าวเหรอ
ได้ไหม ได้ไหม
ที่สวยเหรอ
อ่ะ อันนี้คือภาพมุมกว้าง ก็จะเห็นความกว้างของบ่อ เนี่ย บ่อน้ำก็คือมีเท่านี้กับจำนวนคน
ใช่ บ่อน้ำมีแค่นี้
แล้วตอนที่ทุกคนบางคนเห็นอะเนาะ ในคลิปที่เป็นช่วงแบบวันชาติจีนอะ
โอ้โห
ก็คือแตกแตน
แต่
ทะเลสาบห้าสี่คือจุดเนี้ยแหละ ที่แตกแตน
เราจะเดินเราจะนั่งรถไปอีกห้านาทีถึงร้านอาหารกินข้าว
แต่เราเดินมาแล้วสิบ
ใช่
เพื่อนั่งรถไปห้า
ใช่
ตอนนี้ตีนชาแล้ว
เราก็มีคนวิ่งมาแล้วก็หยิบโทรศัพท์ไป
ไม่ใช่
จะเป็นหนังชีวิตเลยนะ
แก ส่งวิดีโอให้ฉันก่อน ตอนนี้ยังสารวนอยู่กับการเลือกของเนาะ มันมีทั้งแอลกอฮอล์ที่เลือกแล้วก็มีทั้ง ถ้าบ้านเราเรียกกับแก้มนะ เฮ้ยเธอเราตาแดงมากว่ะ ต้องหยอดตาเพิ่มนะวันนี้ อืม เป็นช่วงกำลังพูดคุยเรื่องราคาอยู่เรา เพราะเราเป็นนัก เป็นคนไทยเรานักต่อรอง แล้วค่อยต่อรอง ก็ต้องให้น้องต่อรองให้นะคะ เราไม่สามารถอ่านหารได้ ตอนนี้เราก็ดูของไปเรื่อยๆก่อน โอเค จริงๆอะมันมีแบบพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเยอะแยะมากมาย อืม อ่ะโอเคค่ำคืนนี้น่าจะ จบอยู่ตรงร้านนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป กินกล่องแก้วแหละเนาะโอเค กินกล่องแก้วไหมคะ ฮะ พี่มันไม่อยากกินกล่องแก้วเหรอ คืนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินกล่องแก้วกันต่อเนาะ
กินกล่องแก้วชะ
โอ้ยเรา ตาหนูแดงมาก
ใบการกิ่งกินกล่องแก้วชะใบการกิ่งเหรอ
บายบายค่ะ